เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับคันนี้รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับเดิมๆโรงงานมือเดียวนะครับสมบูรณ์พร้อมใช้บอดี้เดิมบางไม่มีชนหนักสีสันยังเงางาม เครื่องดีไม่เคยแก็สนะครับเครื่องสดๆเลยเกียร์ออโต้พร้อมใช้ ขับดีครับช่วงล่างแน่นนิ่มภายในสวยสะอาด กับราคาเพียง 59,000 บาทเท่านั้นเองครับเที่ยวครับใช้งานเดินทางไกลได้สบายรถยังสวยอยู่เลยครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้มีแอร์แบ็ก เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสด้วยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบเลขไมล์อยู่ที่ 204,000 เบาะเดิมๆไม่ขาดแผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับกล้องถอยหลังให้ด้วย ครับใช้งานได้ปกติดีเลยครับ 59,000 บาทเท่านั้นเองสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ